สวัสดีครับน้องวุ้นเส้นสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ผมเนาะ
น้องวุ้นเส้น
ครับน้องวุ้นเส้น
ค่ะน้องวุ้น
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เส้นค่ะ
เป็นเด็กที่มีเส้นครับแล้วก็มีพรสวรรค์ครับ ฝันตัวเลขร้องเพลงม่วนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้น้องวุ้นเส้นครับมีแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพร้อมกับเสียงเพลงม่วนๆครับเอาเอาตัวเลขให้ฝาก เอฟ ซี ก่อนเนาะครับเนาะฝันว่าจังไดครับน้องวุ้นเส้น
ฝันว่ามียายเฒ่าเฒ่าใส่เสื้อสีขาวคนหนึ่งค่ะ เดินมาหาแล้วก็เขียนเลขใส่มือตัวสีแดงเป็นเลข
อันเว้า ครับเว้าเสียงดังๆซะก่อนเสียงดังฝันเห็นผู้เฒ่า
เดี๋ยวก่อนค่ะน้องวุ้นเส้น
เป็นเลขเจ็ดแปดเก้าจ้ะ เพิ่นเขียนใส่มือให้จ้ะ เพิ่นบอกว่าอีหล่าเอาไปซื้อเด้อ เพิ่นว่า
อันฝันเห็นผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าใส่เสื้อสีขาวจ้ะ
ผู้เฒ่าใส่เสื้อสีขาว
จ้ะ
ผมยาว
ผมสั้นสักประมาณส่ำนี้จ้ะ
โอ้ยผมสั้นเนาะเคยเห็นหน้าเห็นตากันบ่ครับ
บ่เคยจ้ะ หน้าก็บ่คุ้น
บ่เคยเลย
ค่ะ
บอกเลขเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ
สองตัวล่ะครับมีบ่ครับ
บ่มีค่ะ เพิ่นเขียนใส่หม้องนี้แดง
เขียนใส่ไสครับ
เขียนใส่หม้องแถวนี้ค่ะ
อู้แถวมือฝ่ามือเนาะครับเนาะครับผมนี่ล่ะครับน้องวุ้นเส้นมีเส้นครับผู้เฒ่านี่เคยเห็นหน้าบ่ครับ
บ่เคยค่ะ
บ่เคยเนาะครับเนาะจั่งใดอีกครับบาดนี้
แล้วที่ตอนนี้พ่อหนูก็เรียกค่ะ แล้วหนูก็เลยหันไป แล้วพอหนูหันมาหนูก็บ่เห็นยายเขาเลยค่ะ
โอ้อันพ่อเรียกกลับแล้วก็บ่เห็นยายเลย
ค่ะ
ครับน้องเพิ่นอาจสิเสียงเบาแหน่ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับผมน้องวุ้นเส้นจั่งใดอีกครับบาดนี้แค่นี้
ค่ะ
ครับผมแค่นี้เนาะครับเนาะเป็นเลขสามตัวเจ็ดแปดเก้าครับสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี แต่ที่สำคัญน้องวุ้นเส้นนี่เพิ่นก็เสียงม่วนครับมีเพลงมาฝาก เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับอาครับผมน้องวุ้นเส้นโซ่เพลงครับผมเอาลองเต็มที่เลยนะครับเด้อ
ค่ะ เพลงอะไรดีวะ นักร้องบ้านนอก
นักร้องบ้านนอกครับผมโอเคครับอ่ะลองเลยครับผม
เมื่อสุริยนต์ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่าชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่ง แต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อน มันว่า ให้อายก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี
สุดยอดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
เสียงดีเสียงดีครับ
นี่ล่ะครับ เด็กน้อยมีเส้นอยู่ปสามครับ อยู่ปสามเด้เนาะครับเนาะ ครับผมอุ้ยปสามร้องได้จังซี่ก็ ถือว่าแจ๋วแฮงครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับให้ น้องวุ้นเส้นไปพักผ่อนเนาะครับเนาะแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องวุ้นเส้นเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะศิลปินเฮาครับท่านผู้ชมต่อไปก็สิได้ สิได้ดังครับมีชื่อเสียงโด่งดังต่อไปครับให้น้องพัฒนาฝีมือการร้องเพลงต่อไปเนาะน้องวุ้นเส้นเนาะ ครับผมก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับเลขสามตัวเด็ดๆครับบัดหา เอฟ ซี ฝันเกี่ยวหรือว่าชื่นชอบชื่นชอบตัวเลขชุดนี้ครับ เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอบคุณครับน้องวุ้นเส้นขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับขอบคุณน้องวุ้นเส้นครับผม
ับครับผม ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องวุ้นเส้นเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเลขสามตัวแดงจึงคืงครับโอ้แน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะเสียงก็ดีครับร้องเพลงกับมวลครับ เอฟ ซี ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเพื่อมีโชคใหญ่ถือรางวัลที่หนึ่งกับน้องเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าครับกระตัดเลนเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมมาทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูก ลูก ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ